สี่ดูดิ ดูฝักดิเกรด A หมดเลยเนี่ย เนี่ย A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  ได้ A 6ได้ A 5อันนี้ประมาณเกรด C อันนี้ได้ C ดู เออ เนี่ย เอาแค่นี้แหละพอแล้ว <laughs> เพราะว่าไอ้เถานี้มันยาวประมาณ5 เมตรเนี่ยนะ มันได้สองช่อ แล้วเนี่ยก็ผสม ผสมไปผสมเล่นๆ ดูดิ คือลำต้นมันแก่จัดเต็มที่แล้วไงทุกคนลำต้นมัน4 ปีเกือบ5 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ความแข็งแรงความไอเนี่ยของต้นมันก็ได้แล้วก็เถามันก็ยาวใช่ป่ะแล้วเนี่ยก็วางแถวเนี้ย โอ้แล้วมันก็หาอาหารได้ดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยให้ฝักที่สมบูรณ์ พอออกฝักใช่ไหมออกดอกแล้วติดฝัก มันก็จะไปเลี้ยงฝักก่อน พอเลี้ยงฝักได้เต็มที่แล้วมันก็ถึงจะแตกยอดใหม่เห็นปะนี่อันนี้ยอดใหม่ของนาง